ตอนที่ สามสิบเอ็ด เตรียมพร้อม วงเวทแห่งวาเลสทีน เออนี่มันอะไร แกคิดว่าอะไรล่ะ อีโง่ มันคือเวทมนต์ปิดผนึกที่แม้แต่ไลเซกังก็ยังทำลายได้ยากเลยนะเซ่ แกอยากลองดิ้นรนก็ตามสบายเลย เพราะยิ่งเดมอนเป้าหมายแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ วงเวทก็จะยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น นี่แหละคือพลังที่แท้จริงของวงเวทแห่งวาเลสทีน น้อย ไอ้พวกบ้านี่ เวทง่อยๆนี่นะ เออ อืมอืมถึงแม้ฉันจะพยายามทำเป็นเก่ง แต่ฉันก็แทบจะยืนไม่ไหวแล้ว แต่ว่าคนที่สามารถคงสภาพวงเวทนกกระจอกไม่ทันกินน้ำได้ ที่นี่ก็มีแต่ฉันคนเดียว เพราะฉันไม่สามารถอัด potion เหมือนอย่างในเกมได้ ฉันคงจะสามารถคงสภาพวงเวทได้อีกแค่ไม่กี่วินาทีแล้ว สั้นเหลือเกินแฮะ นายไม่คิดว่ามันได้เวลาแล้วหรอ เอาบ็อกเซอร์ สามสิบหก สุดยอดฝีเท้า น้อย เฮ้อ เอ๊ะ ความรู้สึกเย็นวาบจนทำให้ร่างกายแข็งทื่อ เพราะความเย็นนั่น พลังงานหยินกำลังกัดกินไปทั้งวิญญาณและร่างกายแล้ว ถ้าเป็นคนทั่วไป ถึงแม้จะเป็นคนที่ทนความหนาวได้ก็เถอะ พวกเขาต้องแข็งทื่อทันที เพราะพลังงานหยินแทรกซึมลึกเข้าไปในร่างกายแน่ แต่ปัญหาก็คือ บังเอิญว่าฉันคุ้นเคยกับพลังงานหยินแบบนี้เป็นอย่างดีเลยนะสิ อะไรนะ แต่ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าแกจะคุ้นเคยกับพลังงานอย่างหรือเปล่านะ ฮะ ฝ่ามือสายฟ้า อืม เป็นคอมโบที่สุดยอดมาก ฉันเคยได้ยินข่าวลือมาว่า เขาไม่สามารถเรียนรู้ skill อะไรได้ เพราะสุขภาพร่างกายไม่อำนวยนี่นา หลอดน้อยยูดะช่างกล้าหาญจริงๆ โอ้ย ทั้งทั้งที่เขาน่าจะอ่อนแอลงหลังจากที่ถูกวงเวทแห่งวาเลสทีนปิดผนึก และเขาก็น่าจะต้องบาดเจ็บจากการต่อสู้กับโรนินแล้วแท้ๆ แล้วทำไมเขายังยืนเฉยๆได้อยู่อีกล่ะ อ่า อ่า ไม่เพียงแต่จะพัฒนาทักษะทางร่างกายเท่านั้น แต่เขายังได้ครอบครองร่างกายที่แข็งแกร่งเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปจะเข้าใจด้วยสินะ แต่ยังไงซะ ฉันก็จะไม่หยุดแค่นี้หรอก เพราะถ้าฉันเอาชนะที่นี่ได้ ฉันจะเป็นคนแรกในเซิร์ฟเวอร์เลยนะสิ เฮ้ย ลา คูฮา ลูคัส รีบไปช่วยเขาเร็ว ฮะ ดาบของเขาส่องแสงสีขาวสว่างจ้า skill นั่น skill ดาบโบราณที่จะถูกส่งผ่านยังรุ่นถัดไปของตระกูลเฮสเวลเท่านั้น พลังที่สถิตอยู่ในดาบของกษัตริย์ศักดิ์สิทธิ์เกรแฮม ในขณะที่เขาสังหารห้า demon ที่ชั่วร้ายที่สุด และก่อตั้งราชอาณาจักรของเขา แสงศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังกำราบ demon ท่าที่หนึ่ง ดาบศักดิ์สิทธิ์ แก แกกล้าดียังไง อย่า อืม ยังโดนเวทเงียบอยู่ ตอนนี้ ใครกำลังสู้กับไมนอสอยู่กันนะ ฉันรู้สึกเหมือนโดนทุบด้วยค้อนเลย หัวสั่นไปหมด โลกหมุนใหญ่แล้ว การใช้มานามันสูงกว่าที่ฉันคิดไว้มากเลย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป คอเดเลีย คอเดเลียอะ เธอไหวไหม เธอคิดว่า ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว บ้าจริง ฉันเข้าใจ งั้นเธอใช้ไอ้นั่นได้ไหม ฉัน ทำได้แหละ แต่ว่า โอ๊ย ฉันทนไม่ไหวแล้ว ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็เหลือไพ่ใบสุดท้ายที่จะต้องเล่นแล้วล่ะ เธอแน่ใจว่าเธอจะทนไหวจริงๆหรอ แน่นอน มาเริ่มกันเถอะ